โรครากขาวของยางพาราและการป้องกันรักษา โรคที่เกิดกับระบบรากของยางพาราในประเทศไทยที่สำคัญมีสามชนิดคือ โรครากขาว โรครากน้ำตาล และโรครากแดง โรครากขาวเป็นโรครากที่สำคัญที่สุด พบทำความเสียหายและแพร่กระจายไปทั่วในพื้นที่ปลูกยางในภาคใต้ของประเทศไทย โรครากขาวในยางพาราเป็นโรคที่เกิดกับต้นไม้ป่าเดิม ซึ่งพบระบาดมากในเขตป่าฝนตกชุกในแนวเส้นศูนย์สูตร การบุกรุกทำลายป่าเพื่อปลูกยางพาราซึ่งเป็นพืชอาศัยและเป็นพืชที่อ่อนแอต่อโรคนี้ ทำให้ต้นยางที่ปลูกติดเชื้อจากต้นไม้ป่าเดิมและแพร่ระบาดในยางพาราอย่างกว้างขวาง จนปัจจุบันจะเป็นโรคที่เป็นปัญหาสำคัญโรคหนึ่งในประเทศแถบทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกาตะวันตกที่อยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตร เช่น ประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย ศรีลังกา กานา ไนจีเรีย กาบอง และไอวอรี่โคสต์ เป็นต้น สำหรับความเสียหายในประเทศไทยจากการสำรวจโรคในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในพื้นที่ปลูกยางภาคใต้ตอนบน โดยเฉพาะในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดชุมพร พบว่ายางปลูกใหม่อายุ สองถึงสาม ปี บางแปลงมีต้นยางเสียหายมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าปล่อยให้โรคลุกลามต่อไป โดยไม่มีการควบคุมและแก้ไข จะทำให้สูญเสียต้นยางมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาแค่ สิบ ปีเท่านั้น สาเหตุ โรครากขาวของยางพาราเกิดจากเชื้อรา ริจิโดปอรัส ลิกโนซัส ลักษณะอาการต้นยางพาราเป็นโรครากขาว หนึ่ง สวนยางมีต้นยางยืนต้นตาย และมีพื้นที่ว่างเป็นหย่อมๆ สอง มีต้นยางที่ใบเปลี่ยนเป็นสีเหลืองในบางกิ่งหรือทั้งทรงพุ่ม โดยในต้นยางขนาดเล็กจะพบในยางส่วนล่างแสดงอาการผิดปกติก่อน ใบยางที่ผิดปกติเนื่องจากโรครากจะมีลักษณะขอบใบห่อลงเล็กน้อย ใบค่อนข้างหนาเป็นคลื่นเล็กน้อย และเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เมื่อระบบรากถูกทำลายอย่างรุนแรง จะทำให้พุ่มใบยางเหลืองทั้งต้น ใบร่วงและยืนต้นตาย สาม ที่โคนต้นและรากจะพบเส้นใยของเชื้อราเจริญปกคลุม โดยเส้นใยอ่อนมีลักษณะสีขาวค่อนข้างหยาบ ปลายแบน และเส้นใยแก่มีลักษณะเป็นเส้นกลมนูนสีส้ม เรียกว่าไรโซมอฟ ในช่วงที่มีความชื้นสูงอาจพบดอกเห็ดลักษณะเป็นแผ่นครึ่งวงกลม ไม่มีขน ไม่มีก้านชูดอก ลักษณะดอกอ่อนจะลื่นเหมือนหนัง ดอกแก่แข็งกระด้าง สีของดอกด้านบนจะมีสีส้มแก่และสีส้มอ่อนสลับกันเป็นวง ขอบดอกสีขาว สีของดอกด้านล่างเป็นสีส้มอ่อน และมักขึ้นซ้อนกันเป็นชั้นๆ จำนวนดอกเห็ดและขนาดขึ้นกับความชื้นในบริเวณนั้น และอายุของดอก สี่ ในต้นยางที่ปลูกใหม่ หากพบต้นยางอายุน้อยกว่า สอง ปี แสดงอาการใบเหลืองและยืนต้นตายเนื่องจากโรคราก มักพบตอไม้หรือตอยางเก่าบริเวณใกล้เคียง มีดอกเห็ดลักษณะดังกล่าวข้างต้น การเกิดโรคในแปลงยางปลูกใหม่และแปลงปลูกแทน ต้นยางเป็นโรครากได้จากสองสาเหตุหลักคือ หนึ่ง จากแหล่งเชื้อนั่นคือรากไม้และตอไม้ที่ถูกปล่อยทิ้งหรือถูกฝังอยู่ในดิน ซึ่งความรุนแรงของโรคยังขึ้นกับขนาดของแหล่งเชื้อด้วย นั่นคือรากและตอไม้ที่เป็นโรคขนาดใหญ่ จะทำให้เกิดโรคในแปลงปลูกได้ มากกว่ารากและตอไม้ที่ขนาดเล็กกว่า เมื่อรากยางที่ปลูกใหม่เจริญไปสัมผัสกับแหล่งเชื้อที่มีชีวิต จะทำให้รากติดเชื้อและลุกลามเข้าสู่รากแก้ว ทำให้ต้นยางเป็นโรคตายและเป็นแหล่งเชื้อแหล่งใหม่แพร่สู่ต้นข้างเคียงต่อไป สอง จากสปอร์ของเชื้อราซึ่งมีปะปนอยู่ทั่วไปในอากาศ สปอร์เชื้อราสามารถงอกและเข้าเจริญในเนื้อไม้ของตอไม้สดที่ถูกตัดโค่นและปล่อยทิ้งอยู่ในแปลง ซึ่งจะกลายเป็นแหล่งเชื้อได้ต่อไป เมื่อต้นยางเป็นโรครากแล้ว โรครากสามารถลุกลามและแพร่ระบาดในสวนยางได้สองทางเช่นเดียวกัน คือ หนึ่ง จากการสัมผัสของรากที่เป็นโรคกับรากของต้นยางข้างเคียง ซึ่งรากของต้นยางที่เป็นโรคจะกลายเป็นแหล่งเชื้อแพร่ขยายลุกลามต่อไป ทั้งในระหว่างต้นและในระหว่างแถว สอง จากสปอร์ เชื้อราที่อาศัยอยู่ในต้นยางจะสร้างดอกเห็ดที่โคนและราก ซึ่งจะผลิตสปอร์ออกมามากมาย สามารถแพร่กระจายได้โดยน้ำ ลม และแมลง สามารถเข้าเจริญและทำลายต้นยางได้ทางบาดแผล และทางรอยเปิดธรรมชาติ ทำให้ต้นยางเป็นโรคและกลายเป็นแหล่งเชื้อใหม่ต่อไป การควบคุมโรครากขาว เมื่อได้รู้จักธรรมชาติของเชื้อ สาเหตุ ทราบลักษณะการเข้าทำลาย และการลุกลามของโรคแล้ว ทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถปฏิบัติการป้องกันและควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตามหลักการควบคุมสองหลักการ นั่นคือ หนึ่ง การทำให้แหล่งเชื้อโรคลดลงให้มากที่สุด นั่นคือกำจัดแหล่งเชื้อโรคในช่วงการเตรียมแปลงปลูก และการจัดการต้นยางที่เป็นโรคไม่ให้เป็นแหล่งเชื้อที่สามารถแพร่กระจายในแปลงยางได้ต่อไป สอง การกำจัดไม่ให้โรคแพร่และลุกลามจากต้นเป็นโรคสู่ต้นข้างเคียงในแปลงยาง ช่วงการเตรียมแปลง โรครากเป็นโรคที่เกิดกับระบบรากในดิน การป้องกันที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพมากที่สุด คือการกำจัดแหล่งเชื้อออกจากแปลง และจัดการดินให้ปราศจากเชื้อโรคให้มากที่สุด การเตรียมพื้นที่ปลูกด้วยเครื่องจักรกล การตัดโค่นต้นไม้เดิมหรือต้นยางเก่า แนะนำให้ทำในช่วงแล้ง หลังจากนั้นให้กำจัดตอไม้หรือรากไม้เดิมออกจากแปลง หรือเก็บรวบรวมแล้วเผาให้หมด การไถและตากดินเพื่อให้ความร้อนจากแสงแดดทำลายเชื้อราที่อาจมีหลงเหลืออยู่ในดิน หรือในเศษรากไม้เล็กๆ โดยให้ทำการไถพลิกหน้าดินอย่างน้อยสองครั้ง แต่ละครั้งห่างกันประมาณ สิบถึงยี่สิบ วัน ซึ่งขั้นตอนการเตรียมแปลงนี้ต้องกระทำในช่วงแล้ง การป้องกันโรครากในช่วงปลูก ในแปลงยางที่มีประวัติเป็นโรคราก เพื่อป้องกันการติดเชื้อของรากยางที่ปลูกใหม่ ให้ผสมกำมะถันผงปริมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม กับดินในหลุมปลูกยางก่อนปลูกยาง หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อป้องกันการติดเชื้อของรากยาง และลดปริมาณเชื้อรา สาเหตุโรคที่อาจมีหลงเหลืออยู่ในรากไม้ เศษไม้เล็กๆในดิน วิธีการควบคุมและป้องกันโรค โดยการใช้ผงกำมะถันผสมในดินปลูก ค่อนข้างเสียค่าใช้จ่ายสูง จึงให้ใช้กำมะถันผสมดินในหลุมปลูก เฉพาะบริเวณที่ต้นยางเก่าเป็นโรครากมาก่อน การควบคุมโรครากในต้นยางหลังปลูก หนึ่ง ในต้นยางเล็ก การปฏิบัติ ตรวจสอบการเป็นโรคโดยการสังเกตลักษณะใบ ลักษณะโคนต้นและราก ถ้าพบต้นยางมีลักษณะดังกล่าวค่อนข้างรุนแรง คือใบยางเหลืองทั้งต้นหรือยืนต้นตาย ให้ขุดรากถอนโคนออกให้หมด ตรวจสอบต้นยางข้างเคียง โดยการขุดแซะดินบริเวณโคนต้นและส่วนราก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรากแขนงที่ติดกับต้นเป็นโรค หากพบรากแขนงใดเป็นโรคให้ตัดออก ใช้สารเคมีชนิดดูดซึม ราดโคนต้นในทุกต้นที่ขุดตรวจสอบ เพื่อรักษาควบคุมและป้องกันโรค หากตรวจสอบพบต้นยางเป็นโรคในช่วงปีแรก แสดงว่าบริเวณหลุมปลูก หรือบริเวณใกล้เคียงมีแหล่งเชื้ออยู่ ให้ตรวจสอบและเอาออกจากแปลงให้หมด สอง ในต้นยางใหญ่ ต้นยางใหญ่ที่เป็นโรครุนแรงจะแสดงอาการใบเหลืองทั้งทรงพุ่ม ที่โคนต้นและรากพบเส้นใยเชื้อราสีขาวหรือไรโซมอฟเป็นเส้นกลมนูนสีส้มเหลือง ในต้นยางที่แสดงอาการโรครุนแรงมากอาจพบดอกเห็ดเจริญออกจากโคนต้นหรือรากในช่วงที่มีความชื้นสูง การปฏิบัติ ตัดต้นและขุดรากต้นที่เป็นโรครุนแรงออกออกทำลาย ตรวจต้นยางข้างเคียงต้นที่พบแสดงอาการทางใบไปรอบทิศทางในแถวและแถวติดกัน โดยการขุดดูบริเวณโคนต้นและรากแขนง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรากแขนงด้านที่ติดกับต้นยางแสดงอาการทางใบ ถ้าพบรากแขนงใดเป็นโรคให้ตัดออก ราดโคนต้นด้วยสารเคมีชนิดดูดซึมให้รอบโคนต้น หากพบเชื้อราปกคลุมโคนต้นหรือรากเป็นโรคมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีใบเป็นสีเหลืองมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัดต้นและขุดรากออกทำลาย จากนั้นให้ตรวจสอบต้นข้างเคียงและราดสารเคมีชนิดดูดซึมราดโคนต้นกับต้นข้างเคียงถัดมาอีกอย่างน้อยสองต้น เพื่อรักษาและป้องกันโรคลุกลาม ป้องกันการติดเชื้อของรากยางของต้นปกติกับต้นที่เป็นโรค โดยการขุดคูลึกประมาณ หกสิบ เซนติเมตร กว้าง สามสิบ เซนติเมตร โดยให้ขุดระหว่างต้นถัดจากต้นยางเป็นโรคเข้าไปอย่างน้อยสองต้นในแถว และระหว่างแถวถัดเข้าไปอย่างน้อยหนึ่งแถว ในกรณีที่ไม่ใช้สารเคมี แต่หากใช้สารเคมีร่วมด้วย ให้ขุดคูระหว่างต้นที่พบเป็นโรคกับต้นที่ไม่พบอาการเป็นโรค ซึ่งอาจมีปลายรากบางแขนงติดเชื้อ แต่ตรวจสอบไม่พบ และให้ใช้สารเคมีทั้งต้นที่อยู่ในคูและนอกคูถัดมา เพื่อรักษาโรคในต้นยางที่เป็นโรคเล็กน้อย และป้องกันต้นข้างเคียง สารเคมีที่ใช้ควบคุมโรครากขาว สารเคมีที่ใช้ควบคุมโรครากขาวส่วนใหญ่ เป็นสารเคมีชนิดดูดซึม เช่น ไตรเดียมอฟ ไซโปรโคนาโซน เฮกซาโคนาโซน โปรปีโคนาโซน โปรมิลโคนาโซน ไดมิโคนาโซน ไตรดิมิฟอน และไตรดิมินอน ใช้ป้องกันและรักษาต้นยางเป็นโรคทั้งในต้นยางเล็กและต้นยางใหญ่ วิธีการใช้สารเคมี ใช้สารเคมีชนิดใดชนิดหนึ่ง อัตรา สิบถึงยี่สิบ มิลลิลิตร ผสมน้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อหนึ่งต้น โดยให้ราดสารเคมีซ้ำอีกครั้ง หลังจากนั้นภายใน สามถึงหก เดือน ขึ้นกับความรุนแรง มาตรการคำแนะนำในการป้องกันกำจัดโรครากของยางพาราในปัจจุบัน เป็นการแนะนำให้ปฏิบัติโดยมุ่งเน้นการกำจัดแหล่งเชื้อในแปลงปลูก ป้องกันการแพร่ลุกลามในแปลง และเพื่อลดการกระจายของโรคเป็นสำคัญ ซึ่งถ้าปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและจริงจัง การระบาดของโรคและความรุนแรงจะลดลง และอาจไม่พบว่าเป็นปัญหาสำคัญของการปลูกสร้างสวนยางอีกต่อไป